มีคนถามว่ากบประแจวินน่ะ ทางฟาร์มเขาจัดการได้ใดเขาเป็นประแจวินน่ะ
กบกระแจวิน มันเป็นโรคของมัน แต่มันก็มีอยู่แล้ว แต่มันบ่หลาย มันเป็นน้ำ
อืม
มันเป็นน้ำโรคของมัน
อ่า แล้วเฮ็ดได้ใดฟาร์มเขาจัดการได้ใดซะ
แต่ต้องมี มันบ่ต้องรักษาอย่างมันดอกเขาก็แยกออก
แยกออก
ย้ำออก
เพราะว่า
แยกออกจากหมู่บ่ให้มันปนกัน เพื่อมันสิได้ผสมพันธุ์ไปหยังไปอีก
เออ
มันก็สิติดกันไปในสายพันธุ์
อ๋อ จับกบออกจากบ่อซื่อๆแม่นบ่พ่อบ่ได้รักษาหยังแม่นบ่
แม่น แยก ตา มันเริ่มตาคุณตามัวก็เริ่มแล้ว มันเป็นแล้ว
อ๋อบ่ได้รักษาหยังบ่
บ่ได้รักษาอย่างแยกออกอย่างเดียว แต่มันก็เป็นส่วนน้อย
เป็นหยังคือบ่รักษามัน
มันรักษาแม่มันมันโรคเนี่ยมันรักษาบ่หายเนาะ
รักษาได้ใดก็บ่หายแม่นบ่
รักษาบ่หายครับจับแยกออกเลย
อ๋อ จับแยกออก
เออเอาไปปิ้งไปต้มมันแล้วแต่
อืม <laughs> กินอยู่บ่ล่ะไผสิกินเอ้าเอ้าอีหลีบ่
กินอยู่ได้กินได้บ่เป็นหยัง ครับ
กินได้บ่
พอมันสุกแล้ว
คันสุกแล้วอ๋อขาเสื้อโอโอเคจ้ะจ้ะจ้ะ
จะกินกบดิบ